นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก๊าซ LPG หรือก๊าซปิโตรเลียมเหลว Liquefied Petroleum Gas เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแยกน้ำมันดิบในโรงกลั่นน้ำมัน หรือการแยกก๊าซธรรมชาติในโรงแยกก๊าซธรรมชาติ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว ประกอบไปด้วยส่วนผสมของไฮโดรคาร์บอน 2 ชนิดคือ โพรเพนและบิวเทน โดยในประเทศไทยก๊าซหุงต้มส่วนใหญ่ได้มาจากโรงแยกก๊าซธรรมชาติ ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ส่วนใหญ่จะใช้ในครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรม โดยบรรจุเป็นของเหลวใส่ถังที่ทนความดันเพื่อให้ขนถ่ายได้ง่าย นอกจากนี้ยังนิยมใช้แทนน้ำมันเบนซินในรถยนต์ เนื่องจากราคาถูกกว่า และมีค่าออกเทนที่สูงทำให้เครื่องยนต์มีกำลัง ก๊าซนี้เริ่มใช้ในรถยนต์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 และเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นในปีพ.ศ. 2523 เนื่องจากมีราคาถูกกว่าน้ำมัน และอุปกรณ์ราคาประหยัดเนื่องจากก๊าซที่มีแรงดันสูง ก๊าซปิโตรเลียมเหลวเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งมีองค์ประกอบของก๊าซโพรเพนเป็นส่วนใหญ่ จึงเป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศ โดยตัวก๊าซเองไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เช่นเดียวกับก๊าซธรรมชาติ แต่เนื่องจากก๊าซที่หนักกว่าอากาศ จึงมีการสะสมและลุกไฟได้ง่าย ดังนั้น จึงมีข้อกำหนดให้เติมสารมีกลิ่น เพื่อเป็นการเตือนภัยหากเกิดการรั่วไหล LPG ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน และกิจการอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังนิยมใช้แทนน้ำมันเบนซินในรถยนต์ด้วย LPG ติดตั้งได้ง่ายและหาอู่ได้เยอะ ซึ่งเป็นธรรมดาที่อาจจะมีงานที่ไม่ได้มาตรฐานหลุดออกมา เนื่องจากความไม่รู้หรือความมักง่าย แต่ NGV จะติดตั้งได้โดยทั่วๆไป ต้องเป็นศูนย์หรืออู่ที่เข้าร่วมในโครงการปตท.เท่านั้น การควบคุมดูแลจึงทั่วถึง และมีระดับส่วนจุดคุ้มทุนนั้น ต้องคิดกันด้วยพื้นฐานของราคาการติดตั้งอุปกรณ์ กับราคาเนื้อก๊าซที่เราใช้ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่